สวัสดีค่ะวันนี้นะคะป้าพามาสักการะ พ่อปู่ฤาษีนารอดนะคะค่ะที่นี่อยู่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะการมาก็ไม่ยากเลยนะคะปาเองก็เปิด GPS แล้วก็ขับตาม GPS มานะคะทางดีนะคะเป็นทางลาดยางมาตลอดเลยค่ะเรามาถึงเราก็ต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนนะคะค่ะที่นี่ก็จะมีตรวจอุณหภูมินะคะเราต้องใส่แมสกันทุกคนนะคะ หลังจาก ตรวจวัดอุณหภูมิเช็คลงชื่อนะคะว่ามากี่ท่านแล้วก็ ใช้แอลกอฮอล์เจลค่ะเราก็เข้ามาชมด้านในกันนะคะ ด้านในนี้นะคะทำได้งดงามเลยนะคะเดี๋ยวเราก็ปานะตั้งใจมากๆเลยนะคะจะมากราบขอพรพ่อปู่ฤาษีนะคะ ค่ะก็เป็นองค์พ่อปู่ฤาษีนารอดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราบูชาดอกไม้ธูปเทียนไป สักการะพ่อปู่ฤาษีนะคะอ๋อนี่ค่ะชื่อเต็มๆว่าอุทยานฤาษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะเพื่อนไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะคือองค์แรกของโลกองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะนี่ ชุดดอกไม้ธูปเทียนสำหรับบูชานะคะถ้าเป็นชุดนี้นะคะก็จะมี สำหรับให้กราบพระหนึ่งเซตแล้วก็ให้ไปกราบหลวงปู่ฤาษีอีก1เซตนะคะก็จะมี ดอกไม้2กรัมนะคะแล้วก็ คือในถาดนี้นะคะจะมีดอกไม้ให้2กรัมมี ธูปเทียนมีน้ำมันตะเกียงนะคะแล้วก็มีชุดหมากพลูแล้วก็ ที่เป็นแท่งสี่เหลี่ยมเล็กๆที่เอาไว้ จุดเสร็จแล้วก็จะมีเลขนะคะ ค่ะปาก็เลือกชุดใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไปไหว้พ่อปู่กันปาก็เลือกชุดใหญ่มาเลยค่ะค่ะก็จะตรงนี้ก็จะเป็นไหว้พระก่อนนะคะก็จะมา ไหว้พระขอพรก่อนนะคะก็จะมี ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็น้ำมันตะเกียงนะคะเดี๋ยวปาก็ขอไหว้พระก่อนเลยค่ะ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วนะคะเราก็เดินมาด้านในกันค่ะตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไป กราบ ขอพรหลวงปู่ฤาษีกันนะคะ ค่ะและตรงบริเวณนี้จะเป็นที่ที่เราจุดธูปนะคะแล้วก็ไหว้ ขอพรนะคะแล้วก็แท่งเล็กๆสี่เหลี่ยมนั่นเช่นกันนะคะเราก็จุดตรงนี้แล้วก็มาปักที่กระถางธูปนี้ค่ะเมื่อแท่งสี่เหลี่ยมเล็กๆนั่น ดับหมดก็จะเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาค่ะ หลังจากจุดธูปขอพรพ่อปู่ที่ด้านหน้านั้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็เดินเข้ามาด้านในอีกนิดนึงค่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ องค์พ่อปู่ฤาษีองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและใหญ่ที่สุดในโลกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ